ครับสวัสดีครับมาพบกับผมช่องหนุ่ม วุฒิ CHANNEL อีกคือเก่านะครับช่วงเวลา มื่อนี้หลังจากที่คลิปก่อนนะครับหนุ่มวุฒิพาพี่พาน้องไปว่านว่านไฮว่านเข่าว่านน้ำนะครับ หลังจากไถไถว่านกันไปแล้วนะครับสักช่วงหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากเวลาเกิดพายุเข้ามานะครับ มาเบิ่งมื่อนี้มื่อนี้ก็เลยมีภารกิจอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาสูบน้ำ นะครับ อุปกรณ์เฮาอุปกรณ์เฮาพร้อมแล้วครับ อุปกรณ์เฮาพร้อมแล้ว สูบน้ำนะครับ ครับ อุปกรณ์เฮาเป็นเครื่องสูบน้ำ นะครับเพิ่นน่ะโอ้ฝนตกดีครับเพิ่นน่ะตกมาบ้านเขาได้สองมือแล้วครับพี่น้อง สองมือปุ๊บเพิ่นนะครับ มาเทียเดียวเงาเลยครับเพิ่นน่ะ ว่ามัน ฝ่าฝนเก็บกดอหย่างน้อว่าซั่น ตกลงมาเลี้ยงกันเต็มทงเลยครับ ก็เลยมีภารกิจก็คือต้องมาสูบน้ำออก เพื่อจะให้เขามันเกิดนะครับเพิ่นน่ะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาโอ้ย นี่ครับอุปกรณ์ อุปกรณ์มันนี่พร้อมเต็มสาเลยครับมันนี่เป็นตาซื้อปลามาปล่อยหรือว่า หรือว่าจะเฮ็ดจังไดดีเดี๋ยวต้องลองเบิ่งครับพี่น้อง <coughs> ครับนี่แหละครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์อุปกรณ์การสูบน้ำนะครับ มันบ่แม่นหน่อยๆได้พี่น้องเบิ่ง มันเป็นตาเก็บปลาหรือว่ามันสิเป็นตาจังไดครับพี่น้องเจ้าน่ะ โอ้นะเอารุ่นนี้เลยครับพี่น้อง นี่เอาเบิ่ง บ่มีหม่องไปนะครับต้องใส่สายทอ สายยางออกมาพี่ สูบเข้าในป่านะครับ ว่านะโอ้ย ว่าในป่าว่านะครับ ก็ยังพ่อว่ามีหม่องไปยักหน่อย เข้าในป่าสู่ในป่าเลย นี่แหละครับทางด้านการเกษตรเท่า ถ้าอุปสรรคในการทำไร่ทำนานะครับ ก็จะมีได้หลายอันหลายอย่าง นะครับบ่ว่าจะเป็นบ่เป็นว่าตั้งเฮาตั้งแต่บ้านปักดำธรรมดา แล้วก็ถ้าเก็บเกี่ยวนะครับเฮาก็ต้องมีการดูแลรักษา กว่าว่าจะได้ออกมาเป็นเม็ดนะครับ เจ้าไร่ชาวนาเพิ่นก็ลำบากแสนเข็ญนะครับบอกกับธรรมชาติบ่ได้เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็แล้ง เป็นเรื่องธรรมชาติของธรรมะนะครับ ตามฤดูกาล เพราะว่าเนี่ยเห็นบ่ ทางหนุ่ม วุฒิ CHANNEL เนี่ยมาทำภารกิจพุ่นนะ กับดาราดารารับเชิญลูกชายหลานะครับ เนี่ยมาซอยเอา เป็นตาเก็บปลาหรือเป็นตาจังไดเอาจังค่อยว่ากันนะพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ